สวัสดีค่ะ กรณีบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างเป็นครัวเรือนสถาบัน กดเลือกจุดสีเทา กดเลือกระบบจะแสดงหน้าค้นหาบ้านเลขที่ กรอกข้อมูลในของค้นหาบ้านเลขที่ ระบบจะแสดงตอนที่หนึ่งที่ตั้งบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้าง เลือกประเภทบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างเป็นประเภทใด ตัวอย่างเลือกประเภทบ้านเป็นสถานศึกษากดถัดไป ระบบจะแสดงตอนที่หนึ่งที่ตั้งบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้าง เลือกบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างนี้มีคนอยู่อาศัย เลือกผลการแจงนับบ้านอาคารสูง หมู่บ้านจัดสรรหนึ่งเป็นแจงนับได้ เลือกประเภทของครัวเรือนเป็นครัวเรือนสถาบัน กรอกจำนวนสมาชิกในครัวเรือนที่อยู่อาศัย กดเพิ่มหรือแก้ไข เมื่อกรอกข้อมูลของสมาชิกครบถ้วนแล้ว ระบบจะแสดงหน้าสรุปสมาชิกในครัวเรือน กดปุ่มยืนยันสมาชิกครบทั้งครัวเรือน สถานะบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างจะเป็นสถานะสมบูรณ์สีเขียว ขอบคุณค่ะ